สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็มาพบกับผมนายแซงเจ้าชายซาดิสครับ คลิปนี้นะ ก็เป็น EP ที่ 99 แล้ว เนื่องในโอกาสวันออกพรรษาก็ถึงเวลาสักทีครับ ซึ่งในครั้งนี้วันออกพรรษา เราจะไปกันที่งานวัดกำแพงแสนครับ มีวันลอยกระทง ซึ่งเป็น signature ของวัดกำแพงแสนนี้ ลอยกระทงล่วงหน้า1 เดือน มันมีแค่วัดเดียวเท่านั้น เอาละครับ ตอนนี้เราจะไปกับ
อุ้ย ไอ้เหี้ย
อาชีเสียงคางแล้วก็คนที่ถ่ายกล้องอยู่ขณะนี้ เดี๋ยวเราทำคนครับ อ้าว ทำไม
ไม่มีอะไร
ฮะ
ไม่มีอะไรแค่ข้ามนี้
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าเลยครับ Let's go
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้าสู่วัดกำแพงแสนแล้ว ซึ่งบรรยากาศในงานในตอนนี้เราก็เดินมาพร้อมกับ2คน2หน่อ ในไฟเกียนบูสู้ยิบตากับนักแสดงหลักนะ ซึ่งบรรยากาศของคืนนี้ ก็จะมีลอยกระทง ล่วงหน้า1 เดือน <laughs> นี่ ซึ่งมีลอยกระทงล่วงหน้า1 เดือน ก็เป็น signature ของวัดกำแพงแสนที่เดียวเท่านั้น ที่จัดในขณะนี้ บรรยากาศผู้คนก็มากันเยอะมากเลยนะคืนแรก ก็จัดวันที่ 7 วันที่ 8 และวันที่ 9 ตุลาคมนี้นะ เดี๋ยวเราจะเดินไปงานฝั่งนู้นกัน
เพิ่มทักษะเพิ่มบารมี
ก็ไป ฝั่งนู้นแหละ
จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอวยพรอย่างพระแม่คงคา
อ๋อไปลอยวันจริงแค่ไปดูบรรยากาศ
ปีหนึ่งเรามีโอกาสได้มาขอขมา
อุ้ย เยอะกว่าปีที่แล้วอีกฝั่งนู้นน่ะ
ไม่ใช่ว่าเราละเลย
โอ้โห
ก็เหมือนเราล่วงเกินนั่นแหละ
ผู้คนเยอะมากเลยนะทุกคน
อาบน้ำไปบ้าง ถ้าพูดกันแบบชาวบ้านไปฉี่ลงน้ำ
เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันดีกว่า ตอนนี้ก็เข้าบรรยากาศ แล้วนะ บรรยากาศในงานลอยกระทงในครั้งนี้ เฮ้ย อันนี้งงมากเลยสะพานตรงนั้นคนเดินได้เหรอ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไป เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้เราก็ มาอยู่ในบรรยากาศลอยกระทง ซึ่งก็ ผู้คนนั้นเยอะ พอสมควรเลยนะ ถึงขั้นกับเยอะมากเลย อาชีการันตีถึงขนาดต้องยกนิ้วให้เลยนะ ยกไหมเออ แต่กระทงในปีนี้นะ ครั้งนี้นะ ก็จะเป็นพวกกระทงขนมนะ
เฮ้ย
อ๋อ ก็ยังมีกระทงแบบไอ้นี่อยู่นะ
ขนมข้าวเกรียบ
แบบใบตองอยู่ ฮะ
เนี่ยเราเดินไปตรงกลางเลยแล้วเราก็กระโดดน้ำกัน
เออ
เดินไปตรงกลาง
แต่เดี๋ยวนี้กระทงมันสร้างสรรค์มากเลยนะในปีนี้ก็มีหมีภูด้วยเว้ยเฮ้ย อันนี้แจ่ม มีเนี่ยเห็นไหมมีหมีภูด้วย <laughs> ที่น้องก็ถืออะ ส่วนกระทงแบบคลาสสิกก็ยังมีอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนในบรรยากาศของลอยกระทง คิดยังไงเหรอ ฮะ จะไปไหน
เดินไปโน่น
เดินไปตรงโน้น
แล้วก็กระโดดให้เราเล่น
ตรงโน้นมันคือ สะพาน นะ
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ไม่ใช่แหละ เราน่าจะมาเร็วกว่านี้นะ เพราะว่าบรรยากาศตอนเย็นๆช่วงประมาณ 5 โมงถึง6 โมงเย็นน่ะ แม่งแดดสีแดงจะสวยมากเลย แต่เรามาไม่ทัน
โอ้ วิวแม่งพอได้สวยจัด
เนี่ย คือ บรรยากาศและมุมมันใช้ได้เลยทุกคน กระทงก็ นู่นไปทางตรง
กระทงโคตรข้าวอ่ะ
ๆฮะ
กระทงโคตรข้าว
กระทงไหน ตรงไหน <coughs> ไหนกระทงขาว ผมไม่เห็นอ่ะ เราไม่เห็นนักประดาน้ำในงานเลยอ่ะ
นู่นจะเป็นอุ้ยเหี้ย
ตอนแรกก็คิดว่านักประดาน้ำมันอยู่ตรงฝั่งต้นมะพร้าวฝั่งโน้นนะ ไม่ใช่นี่หว่า
จะไปไหน
ส่วนตรงนี้ก็คือโอ้โหมืดจัดเลยมืดตึ๊บเลย
ว่าน่าจะมีปลา
เอาละก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราถ่าย กันบรรยากาศที่อื่นกันบ้างครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
เอาล่ะตอนนี้ เราก็เดินมาในส่วนของร้านค้ากันบ้าง ซึ่งร้านค้าในปีนี้ ก็คึกคืนอยู่เช่นเคย มียันบ้านลม และก็ ในคืนนี้ก็น่าจะมีลำวงด้วย แต่ไม่รู้ว่าเป็นลำวงวงอะไร หรือเป็นแบบไหน เราอาจจะไม่ได้ดูถึงขนาดนั้น แต่เราจะ เดิน เข้าไปดูบรรยากาศรอบงานนะว่ามันมีอะไรบ้าง ตอนนี้อาชีก็น่าจะเริ่มหิวแล้วมั้ง <laughs> ฮะ แล้วบอกบูมกินอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยไปไป
ตอนนี้อาชีก็ไม่ไหวแล้ว ไปหาซื้อน้ำ แล้วบอกบูมมาไม่ซื้ออะไรเลยเหรอ
เพิ่งกินน้ำมาเลยไม่เอา
อ๋อ
เน้นชูชีอย่างเดียวเห็นร้านนู้นมา
เออ ไหนตรงไหนร้าน ฝั่งนู้นเหรอ อ๋อ เยี่ยม
จะเน้นชูชีอย่างเดียว
เราจะไปร้านซูชิอย่างเดียวใช่ไหม ส่วนตอนนี้อาชีบอกว่ากูกินน้ำก่อน อ่ะเดี๋ยวเราค่อยเดินไปฝั่งนู้นแล้วกัน แล้วก็ ไปดูในงานฝั่งนี้ว่า มันมีลำวงหรือว่าแสดงแสงสีเสียงอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ถึงแล้ว โอ้โห นี่ครับ
อุ้ยมีการแสดงด้วย
เวทีการแสดงแสงสีเสียง ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่กำลังที่จะ จัดประกวดอะไรซัมติงนะ
โดนัท5 บาท
อะไรโดนัท5 บาท อ๋อ เราไม่ได้มาโปรโมทดิ เราจะมาดูว่าฝั่งนู้นมีอะไร เขาถ่ายนพมาศหรือยังไง อะไรยังไง
เอาถ่ายลิเก
ฮะ ประมาณนี้นะทุกคน เพราะหลังๆก็เป็นบ้านลม อีกฝั่งก็เป็นร้านค้า
ยิ่งโตยิ่งได้แค่มองบ้านเรา
อะไร
ยิ่งโตยิ่งได้แค่มองอ่ะบ้านเรา
เออ มันมีเทมเบอรีนอีก ทุกๆงานต้องมีอยู่แล้ว เนี่ยดึงๆกันอยู่ฝั่งนู้น เออ เอาละ เดี๋ยวเรากลับไปที่งานกัน น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เนอะ ครับ นี่ก็คือทั้งหมดของแซ้งซาดิสใน EP ที่ 99 นี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ บรรยากาศ และงานก็เท่าที่เห็นครับ ผู้คนมาเยอะมากในคืนแรกนี้ และแน่นอน บักบูมไข่ะโล้และอาชิเสียงคางก็ อยากจะรีบกลับกัน แต่เราก็ มาดูบรรยากาศงานมันก็โอเคอยู่นะ เอาล่ะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกัน แต่สิ่งที่ผมจะบอกต่อจากนี้ก็คือ EP ที่ 100 เป็นต้นไป งานเทศกาลจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อยากจะให้ฝากติดตามกัน ก็ฝากติดตามใน Facebook ของผม หรือ ผมอาจจะ โพสต์ใน YouTube นิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับ เอาล่ะก็ขอจบเพียงเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามด้วยกดปุ่มกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่กำลังจะมาครับ เอาล่ะไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ